นี่คือวัดนี่คือองค์พระโตนะครับ องค์พระโตวัดปากแซงนะครับ ทีนี้ถ้าเราหันหน้านะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก <laughs> ก็จะเจอทางลงนะ นี่จากกรอบวัดเลยนะครับ กรอบวัดกรอบที่พระโตอยู่นะ จะหันหน้าไปทางสปป.ลาวนะครับ นี่พี่น้องชาวลาวผมก็เดินมาตามลานวัดนะครับ ก็จะมี บันไดลงไปข้างล่างนะครับบันไดลงไปข้างล่าง แล้วก็ น้องๆเขาก็จะให้อาหารปลาขึ้นมากินกันเยอะแยะเลยเดี๋ยวพวกเราจะลงไปดูนะครับ นี่คือ สถานที่ราชการของลาวนะครับ ก็ตรงกันเป๊ะเลยนะกับวัดพระโตเรา นะครับ แต่ไม่รู้ไม่เคยข้ามไปนะว่าคืออะไร ตอนนี้กำลังมีการประกวดนะครับ
หมายเลข 4ครับเชิญครับ
ประกวดกันนะตัวนี้อบตกลาง
เป็นคำถาม สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ
กองโพนนะครับ น่าจะเป็น
ที่
งาน
นะครับ
<laughs>
เป็นคำถามหมายเลข 2 นะครับ
เจดีไซน์นะครับ ตอนนี้กำลังประกวดนางงาม
ที่เพื่อนๆเลือกให้นะครับ
นี่ดูนางงามนะครับ
จะทวนคำถาม2รอบนะครับ
นางสงกรานต์นะครับ
คำถามมีอยู่ว่าคำถามหมายเลข2มีอยู่ว่า ปัจจุบัน
ประชาชน
วัยรุ่นไทยจำนวนมาก
เยอะแยะเลยนะครับ
หลงไหลในวัฒนธรรมเกาหลีจนลืมวัฒนธรรมไทย คุณจะมีวิธีจูงใจวัยรุ่นไทยให้กลับมาให้หันกลับมาสนใจ
ตอนนี้อบตกองโพนนะครับ กองโพนนี่สวยงามเหมือนกันเลย เป็นเจดีไซน์นะครับ
วัฒนธรรมอย่างไร ปัจจุบัน
นี่เหรอ
วัยรุ่นไทยจำนวนมาก
อ๋อตัวนี้
หลงไหลในวัฒนธรรมเกาหลี
อ๋อ ตัวนี้เหรอ
จนลืมวัฒ
อ๋อ ตัวนี้นะครับ
นธรรมไทย คุณจะมีวิธีจูงใจวัยรุ่นไทย
ชนะเลิศตัวเมื่อกี้ไม่ใช่โอ้ยแบบ
ให้หันกลับมาสนใจ
ประดับดอกไม้แบบสวยมากเลยนะครับ
วัฒนธรรมไทยอย่างไรเชิญครับ
ก็สวยดีนะครับ เป็นอบต.พลานนะครับ ได้รางวัลชนะเลิศ ประดับด้วยดอกไม้สวยนะครับ นี่เป็น ปู่พญานาคนะครับ
นะครับ
เป็นงานหนึ่งของวัดปากแซงนะครับ
ก็เสร็จสิ้นนะครับ คำถามนะครับ
ดูถ้าจะมีความสุขกันทั่วหน้านะคนเยอะมากเลย
คำถามต่างๆนะครับที่
อันนี้เป็น ปากแซงนะวัดปากแซง ตัววัดเองจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น จะมีทางลง แต่ตัวนี้เรามาดู ป้ายน่าจะทำใหม่นะ ผมไม่ได้มาดูนานแล้วเนาะ แล้วก็ทำสวนหย่อมแบบสวยเลยนะครับ นี่คือ
นะครับเติมไฟแล้ว
เดี๋ยวนะครับ เราไปดู มาวัดปากแซงตอนนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ไฟหมดครับแต่ไฟยังไม่หมดครับ
สวยงามมากนะครับ
อ๋อตกใจหมดค่ะถ้าถ่านหมดนี่เปลี่ยนได้นะคะถ้าไฟหมดนี่
มันน่าจะเป็นอบต. มาดูแลนะ ต้นไม้ประดับ
หมดเหมือนกันนะคะ
มันเป็นงานนะครับ ช่วงนี้ มันเป็นงานสงกรานต์เนาะ มันก็
นะครับ
เขาก็ประดับหญ้าประดับสวนหย่อมนะครับ
สำหรับนะครับ เชิญท่านประธานเชิญท่านประธานด้านนี้ครับ
ดูสวยมากนะครับ ก็แก่งแสนสวย
รางวัลนะครับการประกวดก่อเจดีไซน์นะครับ
ตำกล้วยรสเด็ดสุดชายแดนไทยเชื่อมโยงไทยลาวนะครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ
นี่สุดชายแดน
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2ได้แก่บ้านทุ่งเกียงครับ
อีสานนะครับ
เชิญเลยนะครับตัวแทนนะครับ
ก็สวยมากนะครับ เสียงลมที่ได้ยินกันคือลมโขงนะครับขึ้นมา
เชิญเลยนะครับทุ่งเกี้ยงนะครับ
ปะทะต้นไทรนะครับ
รองชนะเลิศอันดับ2 ครับผม
สวยมากนะครับ
มีไหมคะตัวแทนบ้านทุ่งเตี้ยง
ตรงนี้ก็คือองค์ปู่สุวรรณคานะครับ
เชิญนะครับเชิญนะครับรับรางวัลนะครับ
อยู่ที่สุดเขตชายแดนสยามวัดพระโตปากแซงนะครับ ก็จะมี
ระหว่างนี้นะครับคณะกรรมการได้กำลังรวบรวมนะครับผล
แบบสวยนะครับเดี๋ยวนี้ ปรับปรุงพื้นที่ได้สวยงามมากเลยครับ
คะแนนนะครับของเจดีย์ทรายของเราซึ่งตัดสินยากมากนะครับ
ดูหลังบ้านกำลังก่อทรายนะครับ มางานวันนี้คืองานก่อทราย ก็จะมีการไปบูชานะครับ บูชา แล้วก็มาก่อทรายไว้ในพื้นที่ ตัวนี้น่าจะเป็นริมวัดนะครับ
และรางวัลชนะเลิศ ในกิจกรรมประกวดก่อเจดีย์ทรายของพื้นที่ตำบลพระลาน 13 หมู่บ้าน
นี่ ก็คุณพ่อด้วยหลังบ้านด้วยนะครับ ทีนี้เราก่อเจดีย์ทรายง่าย
รางวัลชนะเลิศได้แก
ๆ นะครับคือ
่
ใส่
บ้านปากแซ
ไปใน
ง
ถังแล้วก็คว่ำเลย <laughs> น่าจะง่ายๆเนาะ นี่ปี ต่างๆนะครับ นี่บูชาอะไรของเขานะ ผมไม่รู้นะ ผมดูก่อนนะครับ ดูก่อน แบบสวยงามมากนะครับ ก็เราก็จะไปบูชาและบริจาคข้างในนะครับ
และที่เหลือนะครับที่เหลือทั้ง 10 หมู่บ้านนะครับเป็นรางวัลชมเชยนะครับขอให้ท่านตัวแทนท่านนะครับติดต่อรับนะครับ รางวัลที่
ตัวนี้เป็นภูมิทัศน์ที่น่าจะทำขึ้นไม่นานนะ ผมเคยมาประมาณ 4-5 ปีก่อนยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ สวยงามมากก็จะหันหน้านะครับ มาฝั่งนี้ก็คือฝั่งน้ำโขงนั่นเองนะครับ ตัวนู้น ลงไปฝั่งนู้นที่เรามาเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นหาดชมดาวเนาะ เลยไปอีกนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือ เหมือนกำแพ
รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2
งภูเขาหรือเปล่านะ ที่น้ำโขงซัดแล้วมันก็จะเป็น
กองยาว ได้แก่
ช่วงที่ขาดไปฝั
องค์การบริหารส่วนตำบ่ล
งนี้นะครับ
พลาน
นี่จะเป็นของลาวนะครับ ส่วนฝั่งไทยก็คือ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือของไทย ชักหัวใหญ่แล้วครับผม ผมจะพา ซูมดูฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมี
และรางวัล รองชนะเลิศ
น่าจะมีตอนนี้เป็นจุดผ่านแดนชั่วคราวนะครับ เรายังไม่ได้ทำสะพานมิตรภาพนะครับ
การบริหารส่วนตำบลฟางโพน
ตอนนี้ก็คือมี ฝั่งนู้นก็จะมีประชาชนของลาวมาเที่ยว ยิ่งเทศกาลอย่างนี้นี่ลาวก็จะมาไหว้พระโตก็คือ วัดปากแซงนั่นเองนะ ก็จะมาเยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่ผมเคยมาหลายปีเนาะ ก็ประมาณว่าชาวลาวก็ให้ความ ศรัทธาวัดปากแซงพระโตวัดปากแซงนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะ ช่วงนี้น้ำก็ยังเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าลงกว่านี้ปกติลงกว่านี้จะมีหาด ให้เราดูนะ เรือของพี่น้องชาวลาวนะครับกำลังเดินทางกลับนะ ก็น่าจะมาเที่ยวงานนะครับ มันมีจุดผ่อนปรนชั่วคราวนะครับ อยู่ฝั่งนู้นแหละประมาณนู้นนะ เรือก็วิ่งมาจากฝั่งนู้นนะครับ ก็จะข้ามไปที่ลาว ถ้าเราดูดีๆก็คือนั่นคือเรือโดยสารนะครับ สีน้ำเงินนะครับ นี่สีน้ำเงินเนี่ย จอเราดูนี่เนี่ยครับ คือก็เที่ยวไปเที่ยวมากันอยู่นะครับ ก็ ของไทยเราไปก็ เหมือนกันนะครับ มีจุดผ่านแดนชั่วคราวแล้วเราก็ต้องเสียเงินค่าเหยียบพื้นที่นะครับ พี่น้องชาวลาวหรือว่าเป็นชาวไทยที่ไปเที่ยวก็ ข้ามเรือแบบนี้นะครับ แต่เราไม่ได้ไปดูท่าเรือนะ นี่คือวัดนี่คือองค์พระโตนะครับ องค์พระโตวัดปากแซงนะครับ ทีนี้ถ้าเราหันหน้านะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก <laughs> ก็จะเจอทางลงนะ นี่จากกรอบวัดเลยนะครับ กรอบวัดกรอบที่พระโตอยู่นะ จะหันหน้าไปทางสปป.ลาวนะครับ นี่พี่น้องชาวลาวมันก็เดินมาตามลานวัดนะครับ ก็จะมี บันไดลงไปข้างล่างนะครับบันไดลงไปข้างล่าง แล้วก็ น้องๆเขาก็จะให้อาหารปลาขึ้นมากินกันเยอะแยะเลยเดี๋ยวพวกเราจะลงไปดูนะครับ นี่คือ สถานที่ราชการของลาวนะครับ ก็ตรงกันเป๊ะเลยนะกับวัดพระโตเรา นะครับ แต่ไม่รู้ไม่เคยข้ามไปนะว่าคืออะไร